สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถเด้อครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งลูกพ่วงสองคันนะครับ คันนี้บอกขายเด้อ ผู้ใดหาลูกพ่วงไว้ใช้งานเด้อครับ สภาพแจ่มๆเลย ยางดีเลยครับ 8 เส้นเลย ยางดี 8 เส้นเด้อครับ ลูกพ่วงตัวนี้สองคัน เล่มเอกสารเล่มทะเบียนเด้อครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมเรียบร้อย เบิ่งคอมัน ต่อรถแล่นอ้อยได้เลยครับ ราคาบ่แพงครับ ราคาเปิดไว้อยู่ที่ 18,500 นะครับ 18,500 ผู้ใดสนใจ กิ่งกลางมาได้เด้อครับเด้อ VTC โอ้ย VTG นี่เด้อ สเปครถเด้อครับเด้อ เบรกแห้ง มีถังลมพร้อมนะครับนี่เด้อ มีถังลมพร้อม ดู บู๊ เบรกตัวตัดลม มีไอ้ปากไอ้นั่นครับ สวยงามเด้อครับ สวยงาม ยางดี 8 เส้นเลย ผู้ใดสนใจไว้ไปลาก มีแม่อยู่แล้วนี่ เอาไปใส่ลากอ้อยเด้อครับ มีคอก มีกล่องพร้อมเรียบร้อยครับนี่ มีกล่องพร้อมเรียบร้อยเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางเข้ามาได้ 185,000 บาทเด้อครับ ต่อรองได้ครับ เอกสารเล่มทะเบียนเด้อครับเด้อ ตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียน บ่ต้องไปต่อคอกอีกให้มันยากเด้อครับนี่ มีกล่องพร้อม กล่องอ้อย เป็นกล่องอ้อยเรียบร้อยเลยครับ สภาพถือว่าสวยเลยครับ สมบูรณ์เลยล่ะ ถือว่าสมบูรณ์อยู่ แล้วเป็นสองคันครับ ผู้ใดอยากได้สามคันก็ไปเสริมเอาก็ได้ครับ แต่ว่าสองคันนี่ก็แล่นง่ายพอแฮงแล้วล่ะ นี่เด้อครับ ยี่ห้อก็ตามนั้นเลย ยางดีเลยเด้อครับ 8 เส้นเลยนี่ ตัวนี้ ผู้ใดสนใจครับ กิ่งกลางมาได้ ตัวนี้เป็นคอกแล่นอ้อยเลยเด้อ คอกแล่นอ้อยเลย เดี๋ยวเบิ่งคัสซีทางนี้ นี่เบิ่ง ยางยังดีๆเลยเด้อครับนี่เด้อ ยางยังสวยๆเลย พื้นเหล็กงามครับ งาม คัสซีงาม สวยเลยล่ะ เบิ่งระบบเบรก มีถังลมพร้อม นี่ มีถังลม มีตัวแยก เป็นเบรกลมเบรกแห้งนะครับ ยังสวยยังสวยครับ พื้นเหล็กยังบ่มีผุเลยเด้อครับนี่เด้อ บ่มีผุเลยเหล็กสวย ถือว่าสวยงามอยู่ ถือว่าโอเค แต่เป็นสองข้างนะครับ ยางดี8 เซนเลย8 น็อต แต่ว่ายางดีครับ ยางนี่พร้อมใส่เลยครับ เลยสนใจครับกิ่งกลางเขามาได้ ลูกพ่วงพร้อมคอกขนอ้อยครับต่อบาขนอ้อยเรียบร้อย ขนอ้อยรถตัดสบายเลยครับนี่เด้อ ผู้ใดสนใจกิ่งกลางเขามาได้ครับ 185,000 บาทต่อรองได้เด้อครับเด้อ ต่อรองได้ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางเขามาได้ ลูกพ่วงพร้อมใส่งานครับ สนใจผู้ใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองรถ6ล้อ10ล้อรถแบคโฮเด้อ รถไถ หรือว่ารถ ที่ จอดอยู่บ้านบ่ได้ใช้งานอยากซื้ออยากขายสามารถฝากได้เด้อครับ กิ่งกลางเข้ามาได้ว่ารถอยู่บ้าน รุ่นนั้นยี่ห้อนี้อยากซื้ออยากขายครับโทรมาปรึกษาได้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ